แม่จ๋าได้ยินเสียงอะไรไหมนะ <laughs> ไก่งวงที่ไหนมันหลงมาบ้านยายพินดูเนี่ย มาซื้อบอนหรือไงมาแต่เช้าเนี่ยฮะ ดีนะไอ้ทองหยอดยังไม่ตื่น มายังไง ไปลูกออกไปออกมาทางนี้ เดี๋ยวหมาขับมาทางนี้ไปทางนี้ ไปไปไปเลยไปบ้านเลยไปเดี๋ยวหมาขับป้าไล่ช่วยไล่หน่อยป้า ป้าช่วยไล่หน่อย ไปทางนี้ อ่ะเธอ กลับบ้านไม่ถูกไปลูกไป บ้านยายพินนกเยอะจริงนะ นกเยอะมาก ถามว่านกทำไมเยอะนกมากินเนี่ย ลูกเชอรี่เนี่ยเชอรี่ปลูกไว้ นกจะมาตลอดเลยมากิน เดี๋ยวจะพินพาทำงานวันนี้ อันนี้คืออันนี้นะเมื่อวานเนี่ยที่ยายพินผ่าหัวเนี่ย หลังจากผ่าหัวแล้วทำยังไงต่อเมื่อคืนแช่น้ำยาเร่งรากไว้มาเดี๋ยวพาไปดูจะว่า บอนสีตายยากเห็นไหมเนี่ยมีปุ่มนิดนิดหน่อยหน่อยติ่งนิดนิดหน่อยหน่อยเขาก็ขึ้นจ้ะเนี่ย เล็กๆน้อยๆเขาก็ขึ้นมาขอให้เขามีซากหัวอยู่จ้ะดินเก่าที่เราเททิ้งจากบอนสีเราอย่าไปทิ้งไกลนะจ๊ะ เราอย่าเอาไปไกล เพราะว่าเนี่ยมันจะมีหัวบอนอยู่เห็นไหมจ๊ะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยเห็นไหม ดินก้นกระถางที่เราเลิกแล้วอะที่เราคิดว่าไม่มีอะไรแล้วอะ แม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า พินว่าจะหาปูนแดงปูนแดงหมด ป้าแกบอกปูนแดงหมดหลังจากที่เราแช่น้ำยาโอ้โหบีจะหน่อหักเลยเห็นไหมเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ใครว่าบอนสีตายง่ายเห็นไหมเนี่ย ใช่ปะไม่ใช่ นี่ก็หัวบอนสีใช่ไหม ใช่จริงเดี๋ยวโอ้ยยายพินแก รู้ว่าใช่แกก็ยังเอามือไปบี้ให้แตกอีกเนาะ เห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ดินก้นกระถางบอนที่เราคิดว่าตายแล้วอะเรามองว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมาได้อีกสามหัวป้า เสร็จแล้วเอาไปไหนเสร็จแล้วนี่เอามาแช่ไว้อย่างเงี้ย แช่น้ำยาเร่งรากก่อนสักพัก ได้หัวเล็กๆสามหัว เดี๋ยวหนูหาปูนแดงให้ป้าปลูกทาแล้วปลูกอันนี้หน่อย ไอ้ยนี่หัวป้าเนี่ย
อุ๊ยมาตกกระใจ
ใช่นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
เออ หัวน้อยเนาะ
หัวน้อยส่วนใหญ่จะเป็นบอนเล็กๆ
อืม
นิดหน่อยเขาก็งอกป่ะเอาเก็บ
งอกนะ
นั่นแหละ
นิดนึงก็งอก
ดินเก่าก้นกระถางเพื่อนๆอย่าทิ้งนะ ของมีค่าเลยจ้ะนั่นแหละ เห็นไหมเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มันแช่น้ำยาเร่งรากไว้อย่างเงี้ย แล้วอีเนี้ยที่เราตัดหัวเมื่อคืนเนี้ย เมื่อวานเนี้ย เยอะป้าเดี๋ยวต้องปลูกกันเนี้ยเดี๋ยวหาปูนแดงให้เอาปูนแดงทาแล้วก็ปลูกจ้ะ เอามาดูที่ เพาะด้วยอิฐแดงนะเนี่ยอิฐแดงทุบเนี่ย อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีให้ยายพินมา อันนี้ยายพินเพาะกับ หินภูเขาไฟมั่งอะไรมั่งอันนี้เพาะกับอิฐนะจ๊ะ อิฐมอนอิฐแดงอะ มาเดี๋ยวยายพินพาดูเดี๋ยวเก้าอี้ก่อน พานั่งดูเรื่อยๆนี่แหละ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมจ๊ะ อันไหนที่เราคิดว่าไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเรามา เอามาทิ้งเลยทิ้งทิ้งในที่นี้หมายความว่า ไม่ได้ทิ้งโยนทิ้งพลึบนะทิ้งแบบเนี้ยทิ้งวางข้างนอกให้มันโล่งให้อากาศโล่งผ่านได้อันนี้คือทรายนะ อันนี้คือทรายยายพินเอาออกไปปลูกมั่งแล้วนะทรายอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ผสมอะไรนะ ทรายล้วนนะจ๊ะ ทรายล้วนขึ้นไหมขึ้นนี่เห็นไหมจ๊ะ ต้นนี้ใบแดงจัดเลยต้นเล็กๆเนี่ย บอกว่าวัสดุอะไรดีที่สุด ยายพินว่าก็ยังก็ยังชอบทรายอยู่นะ พูดกันตรงๆเลยทรายแต่ทรายข้อเสียคือว่าวันหน่อจะไม่ค่อยอ้วนจ้ะ และอันนี้อิฐแดงอิฐมอนอะอิฐมอนทุบกันเนี่ยจ้ะ ขึ้นเนี่ย อิฐมอนทุบก็ขึ้นดีจ้ะแล้วก็ไม่มีเสียด้วยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีชิ้นเน่าเลยนะจ๊ะมีชิ้นที่ยังไม่ขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ดูขึ้นเนี่ย สวยงามมากเห็นไหม บอกใช้วัสดุอะไรเพาะดีที่สุด อันนี้คืออิฐมอนจ้ะอิฐมอนแช่น้ำแล้วก็ทุบทุบทุบให้ได้ละเอียดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ดูรากความสมบูรณ์ของต้นนะ อีนี้ไอ้นี่ ปู่เจ้าสมิงพรายอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้ยายพินมาเป็นกระป๋องเลยนะ ยายพินน่ะจะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเยอะอยู่ถ้ายายพินทำตัวดีๆน่ารักน่ารักอ่ะ ก็ก็ไม่ไม่ลำบากหรอก มีผู้ใหญ่เกื้อหนุนอยู่ทีนี้ยายพินนะพอมีตังค์หน่อยยายพินก็ชอบไปหาซื้อไม้ซื้ออะไรเรื่อยเฉยใช้ตังค์หมดอ่ะสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ ก็เลยทำให้ลำบาก ถึงบอกว่าคนเราอ่ะถ้าจะเลี้ยงบอนอ่ะเลี้ยงแค่ขายชิ้นละแค่ไม่เท่าไหร่แล้วจ้ะเราก็อยู่ได้แล้วจ้ะ เราไม่ต้องลำบากมากจ้ะ ทีนี้ก็คือบอนที่ยายพินผ่ามั่งอะไรมั่งเพาะมั่งผ่ามั่งก็เก็บขายอยู่ทุกวันเนี้ยพอได้ค่าขนมนี่ลูกไม้ และอีที่เพาะที่ ที่โรยไว้แล้วอันนี้เนี่ย พามาดู อันที่โรยไว้หน้าดินน่ะที่พอใส่กระถางแล้วเขา ทำท่าจะเป็นเชื้อราเนี่ยยายพินก็เลยเอามาโรยทิ้งไว้ตรงเนี้ย ดูเนี่ย ขึ้นตะปุ่มตะป่ำไปหมดที่เดิมเนี่ยไหนขึ้นก็เราเอามาขายนะเห็นไหม ไม่ได้รดน้ำแห้งไปสักหน่อยป้ารดน้ำให้หนูมั่งนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย บอนทางนั้นแหละเนี่ย
บอนดิเพราะว่า
อีเข่งนั้นหนูยังไม่ได้เอาหน้าดินออกหมดเข่งนั้นก็เยอะเข่งนู้นนะป้าเอาดินไปกบไว้หนูโกยดินใส่เข่งไว้ว่าจะเอามาใช้อยู่
ไหนอะ อืมอืม
เข่งเยอะ อีนี้จันฉาย จันฉายบอนโบราณอีกตัวที่สวยมาก ไปเดี๋ยวทำงานก่อนเนาะ เนี่ย ไม่ต้องมีตู้ไม่ต้องมีอะไรหรอกบางคนบอกไม่มีทุนทำตู้ไม่มีโน้นไม่มีนี้ไม่ต้องใช้ตู้จ้ะบอนหน้าเนี้ย แค่มีน้ำแช่ใช้ได้ละ ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะไอเอามิ้วมิ้วคอนฟุติออกให้หมดเลย
ยังไง
นี่ไงต้นเนี้ยเดี๋ยวจะปลูกดินปลูกกระถางเดี๋ยวป้าผสมดินก่อนโอ้แววมายุลาวันนั้นโดนแดดไหม้หมดเลยไม่ได้ออกนานสื่อมานานสวยละ อยู่ในตู้ตู้ร้อนจัดใบไหม้หมดเลยอันนี้เอาออกมาพักฟื้นข้างนอก แล้วบอนสีเนี่ยถ้าเราจะเอาไว้ข้างนอกอ่ะ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาไว้ข้างนอกให้โดนแดดเนี่ยเราต้องฝึกเขาแล้วอย่าต้องใจแข็งจ้ะอย่างลุงแดกเลยลุงแดกลุงแขกบอกอะ ถ้าเราอยากได้บอนสวยๆแน่นๆน่ะแบบแดงๆอ่ะ เราต้องใจแข็งจ้ะอดทน อดทนดูเขาเจ็บแบบ ใบไหม้ใบอะไรให้ได้ก่อนจ้ะแล้วตอนนี้พอ พอเขาเขาร้อนเขาแห้งเต็มที่แล้วตอนนี้นะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราก็จะได้ดูบอนสวยๆแล้วจ้ะ แต่ขั้นแรกเราต้องอดทนดูเขาก่อนเนี่ยตอนนี้ยายพินมาฝึกเขาตากแดดแล้วเนี่ย ลุงบอกพอตากแดดไม่เป็นไรให้เขาไหม้เลยจ้ะ ให้เขาไหม้ไปเลยแล้วเขาจะแตกขึ้นมาเองเนี่ย เพชรพันล้านดีๆเนี่ยเอามาตากแดดแล้วเนี่ยเห็นไหม ลุงบอกไม่ต้องกลัวเนี่ยต้นนี้เนี่ยเห็นไหม พอเขาแตกตากแดดเต็มที่แล้วแห้งเต็มที่เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองจ้ะเนี่ย พอเขาขึ้นมารอบนี้จะสวยเองจ้ะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยจ้ะ พาส่องสวน นี่กระดาษ กระดาษถ้าอยากให้เตี้ยต้องเอาไว้กลางแดด ถ้าอยากให้สูงต้องเอาไว้ในร่ม ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ